สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะก็มาอยู่กับพวกเรา
พวกเราอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับ
เราสองคนพี่น้องช่อง ไหน
นั่นดิ
ช่องไหนช่องพี่ช่องไข่มุก
เดี๋ยวคิดอีกทีแล้วกัน
โอเคแอด
โอเคค่ะ ก็วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่น Ask Me พี่น้องเรารักกัน อะไรเนี่ย
ไม่รักยอก
อ้าวแม่วันนี้นะคะเรามีทั้งหมด 35 คำถามนะคะ หรือเราจะตัดออกไปกี่คำถามก็ไม่รู้นะคะ
ก็เดี๋ยวเอาไปก่อน
งั้นอันแรกเลยนะคะ สนิทกันแค่ไหน
อยู่ด้วยกันทุกวันน่ะ คุยกันทุกเรื่อง
พูดกันทุกเรื่อง ต่อไปนะคะ อายุต่างกันกี่ปี
อายมาก
หนู14พี่เนมก็จะ 23ประมาณ9ปี
22 แล้วก็จะ23สิ้นเดือนนี้ 9 ปี
9 ปีนะคะ ตีกันเรื่องไหนบ่อยสุด
เรื่องผู้ชาย
อะไรไม่มีเลย
ไม่มี เรื่องไอ้นี่ป้าเลือกว่าจะกินอะไรดี
อ่ะ
ใช่ คือนางจะแบบลอกแรกอ่ะจะไม่พูดออกมาตรงๆว่าเฮ้ยฉันอยากกินอะไรกันแน่ เรามีเกมล่าสุด ออกหัวออกก้อย คือเดาสมมุติว่าก้อยคือ
ใช่
choice หนึ่งแต่นางดันไปเลือก
อีกใจหนึ่ง
อีก choice หนึ่งโดยที่แบบทำไมไม่คิดแล้วตอบมาตั้งแต่แรก
ใช่ไหมต่อไปนะคะ หนังที่ดูด้วยกันล่าสุดพร้อมกัน1 2 3 The Mask Runner
The Maze Runner วู้ มันมากดู3ภาคต่อเลย
ถ้าตอบไม่เหมือนกันนี่คือฮาเลยนะโอเค
เอาไป
ต่อไป ของที่ได้ต่อๆกันมา
เสื้อผ้าปะ
เสื้อผ้าเดี๋ยวเราจะผัดกันใช้
กันใช่
มากแบบมากๆเลยต่อไปนะคะ นิสัยต่างกันตรงไหน ตรงไหนเนี่ย
ตรงไหนที่ไม่เหมือน
ก็ถ้าหนูคิดว่าพี่เนมน่าจะแบบออกแนวแบบสายลุย fierce เนมก็จะแบบ
ลุยเหมือนกันนางก็ลุยนะเห็นอย่างไม่ใช่ว่านางหวานนะจ๊ะนางลุยมากบางทีนางลุยกว่าพี่อีกนางโคตรสู้งานอ่ะ
ลุย แต่ว่า energy เราก็จะมีความคล้ายกันนะหนูว่ามัน
เป็นคน alert alert เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
แต่มันก็ต้องมีอะไรที่ต่างกันสิหนูว่าทุกคนน่าจะมองออกว่าต่างกันตรงไหน
น้องอาจจะหวานพี่อาจจะแบบ
อาจจะแบบหน้าคมไงอะไรอย่างนี้
ดุ
ดุ เหรอ
ไม่ <laughs> เหมือนจะ
เหมือนจะข้อต่อไปนะคะบอกรักกันบ้างไหม
ก็มีมั้งแหละ
ไม่เครียดแล้วนะไม่เราอ่ะไม่ได้บอกรักกันแต่ว่าเราอาจจะเพิ่มพลังบวกให้กันตลอด
แบบนั้นเราจะบอกเราจะแบบบางทีแบบเอ้ยอยากให้อยู่ด้วยเราจะคุยกันแบบ
สวยนะชุดนี้อย่างนี้
happy เวลาเธออยู่ด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่แล้วต่อไปรูปล่าสุดที่ถ่ายด้วยกันเดี๋ยวเราขึ้นให้ตรงนี้แล้วกัน1 2 3ปึก มันคือรูปอะไรยังไม่รู้เลยอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
รูปไหนที่พี่เนมถ่ายให้หนูแล้วหนูถ่ายให้พี่เนม
เกือบทุกรูปไม่กับ Khaimoog อ่ะไม่ใช่ Khaimoog อาจจะบางรูปแต่ว่าของพี่อ่ะคือเกือบทุกรูป
ถ้ารูปไหนไม่ดีก็เนี่ยแหละค่ะตากล้องคือคนนี้นะคะ
ไม่ดีทุกรูปจริงๆแล้วว่าถ่ายไว้เป็นร้อยเลือกอีกทีแล้ว
รูปเดียวแค่รูปเดียวแค่รูปเดียวเท่านั้นถ้าอยากรู้ก็ไปส่องใน
คัด
IG นะคะ
อือหือ
นี่ต่อไปนะคะชอบอะไรในตัวของอีกฝ่าย
ชอบความที่ น้องเป็นคนน่ารักน้องเป็นคนที่แบบเหมือน <laughs> ไม่ก็คือชอบแหละคือชอบทัศนคติน้องดีมากโดยที่แบบเราคิดอีกแบบนึงเราคิดว่าน้องไม่ได้จะเป็นคนที่แบบคิดดีอย่างนี้แต่ว่าจริงๆแล้วน้องเป็นคนคิดดีอะไรเงี้ย
อือฮึ แล้วก็ส่วนหนูนะคะชอบอะไรในตัวพี่เนมก็
ชอบความแรดค่ะ
จริงๆอ่ะชอบเนี่ยชอบความ alert แบบพี่เนมนี่แหละทุกคนถ้าใครที่รู้สึกว่าอยู่ในห้องคนเดียวแล้วเหงาเปล่าเปลี่ยวเอาพี่เนมไปด้วย
คือเมื่อกี้เพิ่งออกมาจากเพื่อนเพื่อนบอกว่าเนมมึงอยู่ไหนให้กูเหงา
ใช่ไหมพี่เนมจะเป็นคนที่แบบคอยแบบเพิ่มแบบพลังบวกหลายอย่างมากจะเพิ่ม
หรอ
energy ในตัวเองว่าวันไหนที่เรารู้สึก
หรอ
down ๆพี่เนมจะเพิ่ม
alert alert
energy ให้อะไรอย่างเงี้ยก็ชอบตรงนี้
จริงเหรอ
คำต่อไปนะคะอยากให้อีกฝ่ายมีพลังวิเศษอะไร หนูรู้แล้วอยากให้พี่เนมมีปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียง
แม่ก็อยาก
ไม่ได้
ไม่บางทีพี่ก็แบบแอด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 ขึ้นมาเลยบ้าง
แล้วก็ระหว่างพี่เนมกันเลยหนูก็จะได้ลดเสียงนิดนึงอะไรอย่างงี้อันนี้ก็หยอกๆกันไปแล้วพี่เนมอยากให้หนูมีพลังวิเศษอะไร
โอเค อาจจะอยากให้ Khaimoog ยืดเวลาได้บางทีน้องทำงานน้องไม่มีเวลาพักผ่อนอะไรเป็นไงเป็นไงเป็นไง
อืม ทำไมตอบดี
คนอวยกันเองอวยกันเองจุดเนี้ย
เออจริง มากๆข้อต่อไปนะคะข้อนี้ก็คงรู้ป่ะ
คิดว่าใครจะแต่งงานก่อนกัน
แต่พี่เนมเขาไม่ชอบแต่งงานพี่เนมเขาไม่ชอบแต่งงานพี่เนมเขาไม่ชอบแต่งงานเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ยังไม่ได้คิดเรื่องนี้
ไม่ได้คิดเลยเรื่องนี้ใครใช้เงินเยอะกว่ากัน
ไม่ เอาไอ้นี่น้ำตามาใส่เลยได้ไหม ก็ต้องเป็นฉันนะสิฉันนะสิฉันนะสิ
ใช่สิ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่หนูบริหารเงินได้หนูก็คงไม่แพ้กันโอเคนะคะข้อต่อไปใครแกล้งใครบ่อย
อันนี้จริงอ่ะพี่อาจจะต้องแกล้งน้องแต่ไม่
น้องแกล้งเหรอ
น้องไม่น้องทีน้องแซวอะไรอย่างเงี้ยอย่างไม่
อ๋อใช่ค่ะหนูจะชอบแบบอะไร
ดีก็ได้แหละ
อาจจะมีความแซวๆน้องไม่มีการแกล้งเรียนที่เดียวกันไหม
No
ไม่ค่ะพี่เนมเรียนที่
มากรุงเทพค่ะ
ส่วนหนูนะคะก็เรียนที่มัธยมวัดสิงห์ค่ะนิสัยแปลกๆของอีกฝ่าย
เป็นคนบ้า
ไม่ถึงใคร
หมายถึงพี่เนี่ย
เอ้าเขาไม่หมายถึงหนูสิ
อ๋อเหรอ
เออ
ก็ เหมือนนางจะต้องเป็นคุณหนูอะแต่จริงๆไม่ใช่นางโคตรสายลุยอันนี้คือแปลกแปลกสำหรับเราคือเราดูลุกนางเราคิดว่าเอ้ยน้องฉันนี่ต้องเป็นแบบคุณหนูจ๋าแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย
ทำอะไรไม่เป็น
แต่อันที่จริงแม่งแบบโอ้โห ยอมสงสัยได้แม่กันมาเยอะ
ถ้าคุณทุกคนอยากรู้ว่าแม่เป็นยังไงก็เหมือนเราแต่ว่าน่าจะซอฟลงมานิดนึง <laughs> ส่วนนิสัยแปลกๆของพี่เนมนะคะก็คือเหมือนแบบว่า เรื่องนี้มันแปลกสำหรับหนูก็คือเรื่องนอนพี่อะสมมติถ้าพี่เนมนอนเร็วใช่ไหมพี่เนมจะตื่นมากลางดึกตลอดเลยเหมือนแบบสมมุติว่านอน5 ทุ่มเที่ยงคืนเนี่ยคือนอนเร็วสำหรับพี่เนมแล้วพี่เนมก็จะตื่นประมาณตีสองตีสามอะไรเงี้ยตลอดเลยค่ะอันเนี้ยคือแปลกสำหรับหนูแบบเฮ้ยจริงปะเนี่ยอะไรเงี้ยแต่หน้านางก็ใสนะแล้วก็แบบว่าหุ่นก็ดีอะไรอย่างงี้
ตีสามตี อ้าว ไม่เกี่ยวไม่อันนี้ไม่ใช่ละอันนี้ไม่ใช่ละ
อวยกันทำไมโอเคค่ะข้อต่อไปนะคะใครอ้อนใครเยอะสุด
เป็นพี่ป่ะหรือเปล่าไม่บางทีพี่ก็จะแบบ Khaimoog
วะเออมันจะนิดๆหน่อยๆไม่ได้อ้อนแบบอุ้ย
โนโนพวกเราเป็นสายแบบ
ไม่มีไม่มีไม่มี มันจิกกัด <laughs> แต่จิกกัดนะคะข้อต่อไปแล้วกันใครปลอบอีกฝ่ายบ่อยกว่ากัน
พอๆกัน
เนาะก็คุยกัน
เดี๋ยววันหนึ่งคนนี้เดี๋ยววันหนึ่งคนนั้น
เดี๋ยวคนนี้ข้อต่อไปข้อดีของการมีพี่น้อง
เหมือนได้คุยกันเหมือนเราได้เพื่อนสนิทอีกคนหนึ่งที่แบบเราสามารถแบบไว้ใจได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ใช่ใช่ ไม่เหงาด้วยนะ
ไม่เฉพาะพี่ป่ะ ไม่ก็เหมือนเราได้อีกคนนึงที่แบบมันไปไหนไม่ได้แล้วอะนึกออกป่ะ
ใช่ใช่ใช่
<laughs> มันก็ต้องอยู่อย่างเงี้ย
ใช่แล้วก็ดีใจที่แบบมีเสื้อผ้าเยอะขึ้นในการเลือกใช้ และยิ่งถ้าตัวเท่าๆกันอีกเนี่ยก็จะดีเลยเพราะว่าเราจะได้
มันก็เหมือนกับได้แชร์กันอะไรอย่างเงี้ย
อือหือต่อไปนะคะเคยช่วยกันทำการบ้านหรือว่างานไหม
เมื่อวานสดๆร้อนๆ
เมื่อวานสดๆเลยเมื่อวานเลยค่ะทุกคนพี่เนมช่วยหน่อยหนูว่าอ้อนเมื่อวานหนูอ้อนอยู่เออ
แต่นางจะเป็นแบบฝ่ายเกรงใจขี้เกรงใจมากแบบกำลังนั่งทำอยู่พี่เนมหนูขอโทษนะที่ให้ช่วยไม่ว่ามันไม่ขนาดนั้นปะวะคิดอะไรมากมาย
แบบ แบบเหนื่อยไงเพราะตอนนั้นพี่เนมก็ตัดต่ออย่าลืมไปดูนะคะที่ช่องมูนิต้านะคะไปเที่ยวกับเพื่อนที่จังหวัดอะไรนะคะ
โคตรอวย ประจวบสิริขันธ์
ใช่ค่ะก็อย่าลืมไปดูนะคะสนุกมากๆเลย ใครนอนก่อนกัน อันเนี้ย
แล้วแต่วัน
เนาะแล้วแต่วันเมื่อคืนหนูนอนก่อนพี่เนมแต่ว่าคืนก่อนๆพี่เนมนอนก่อนหนู
นี่ก่อนบางทีก็ตื่นออกไปวิ่งตอนเช้าคนเดียวพวกแบบอยู่นิ่งๆไม่ค่อยเป็น
เออ ใช่พี่เนมจะอยู่นิ่งๆไม่ได้อ่ะอันนี้ก็คือนิสัยแปลกอย่างหนึ่งด้วย
อืม
ต่อไปนะคะชอบอะไรเหมือนกันบ้าง <laughs> ทุกอย่างเลยป่ะ
เกือบทุกอย่างยกเว้นการกิน
เหมือนพี่เนมกินส้มตำได้หนูกินไม่ได้อะไรอย่างนี้
<laughs> พี่กินได้ทุกอย่างยกเว้นถั่วงอก
เอ้ยเหมือนกันก็เสื้อผ้าอะไรอย่างนี้ป่ะแบบการได้ออกไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนกัน
อืม ใช่จะเป็นแบบชอบเปิดโลกเหมือนกันชอบอะไรแบบผจญภัยผจญภัยหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ไลฟ์สไตล์อะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนกันนะต่อไปนะคะวีรกรรมแปลกที่ชวนกันทำ
อ่าฮะ อะไรวะ
แต่พูดมากไม่ได้ไงแม่นั่งอยู่ตรงข้ามเลยแม่นั่งอยู่ตรงข้าม
ไม่คือจะแบบถ้าไม่มีโควิดนะอยากชวนแบบไปแบบเล่น
อ่า
อะไรที่มันแบบแรงๆอ่ะแรงแล้วใช่ไหมจะไปชวนไปเล่นสวนสนุกแต่ว่าอยากพาไปเล่นไวกิ้งอะไรอย่างเงี้ยเออ
แล้วเราก็คิดว่าเราจะไปอะไรนะขับไอเนี่ยอะไรนะ ATV อ่ะ
ไอรถ เออคือจริงๆพวกเราต้องชอบอะไรที่มันอุ้ยกรุ้งกริ้งน่ารักโนชอบแบบกิจกรรมแรงๆนะคะ
เอออยากไป ไม่ ใช่ค่ะกระโดดบันจี้จัมป์อยากไปปะ
อยากเหมือนกันรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องแบบสักครั้งอยากแบบชูชีพอะไรอย่างเงี้ย
หนูอยากมาก แต่ดูหน้าแม่ แม่คือไม่ไหวหรอกอย่าถ้างั้นอย่าพาไปนะ
แม่นั่งอยู่แล้วแม่แบบอะไรของมันวะ
ถามหรือยัง ต่อไปเคยร้องไห้เพราะกันและกันไหมยังไม่เคย
แต่ว่าคิดว่าต่อไปถ้ามีอะไรแบบ
แค่ซึ้งๆว่ะ เนาะ
ไม่ดีก็คงมีแหละ
เออ
เอ้ยไม่อยากคิดถึงเลยโอเคข้ามข้าม
เรื่องที่จะไม่ลืมอะไรอะ
ไม่เคยลืมเลยนะคะไล่ชื่อไปแต่ละจำได้ตลอด
อะไรอะ
ทุกอย่าง
อ๋อ ชื่อเพื่อนพี่ทุกคนอะ
นางจำได้หมดเลยนางพี่พูดถึงเรื่องอะไรปุ๊บอ๋อคนนั้นใช่ไหมจำได้
ใช่ คนนี้
มันจำได้ไงวะ
แหมพูดถึงทุกวันยังไม่จำได้นี่ก็แปลกแล้ว
อ๋อพี่จะเป็นอย่างนี้แหละ
เพื่อนหรือแฟน
แอบ
ถามข้อต่อไปนะคะ รักกันไหม ซาลาเฮโย
เขิน
ไม่ชอบอะไรเหมือนกัน
แมงมุม
พี่ไม่ชอบแมงมุมเหรอ
พี่ตัวเล็กๆอะพี่รับได้เว้ยแต่ตัวอย่างเงี้ยไม่ไหวจริงๆตัวเล็กๆเนี่ยน้องก็คือไม่ไหวแล้วอะแต่ว่าพอมาเจอตัวเท่าเนี้ยแล้วฉันเป็นเด็กต่างจังหวัดมาแล้วฉันเห็นแบบนี้บ่อยมากฉันรับไม่เคยได้แล้วเวลาเดินอะ
อืม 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 อย่าพูดขนลุก โอเคค่ะก็ชอบทำอะไรเหมือนกันดูหนังเหรอดูเสื้อผ้าแฟชั่นอะไรเงี้ย
เหมือนบางทีก็ชอบจริงๆกิจกรรมทำด้วยกันได้หมดเลย
อืมใช่ใช่
อ่า แบบบางทีพี่ออกไปวิ่งน้องก็แบบเฮ้ยเดี๋ยวออกไปด้วย
ไปด้วย passion เรื่องภาษา
อะไรอย่าง
การไปต่างประเทศก็คิดเหมือนกันใช่
เหมือนกันใช่
แล้วก็อีกฝ่ายชอบกินอะไร
นี่ไง
ชอบกินกาแฟ
อันนี้ไม่ต้องถามค่ะไก่ทอด
พี่เนมควรจะมีแฟนอยู่เปิดสวนทุเรียนนะคะเพราะว่าพี่เนมชอบกินทุเรียนมาก
ไก่ทอดของทอด ไข่มุก
อุ๊ยไม่หอมนะหอมนะหอมนะ ชอบ
จริงเหรอ
หนูไม่ชอบกินทุเรียนเลยแต่หนูชอบกลิ่นมัน
จริงเหรอ
เหมือนปลาร้าหนูไม่ชอบเลยนะแต่หนูชอบกลิ่นมัน
จริงเหรอเอ้ยมันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการฝึกโอเคมาต่อ
อ่ะเอ้ยเดี๋ยวก่อนแล้วหนูชอบกินอะไร
ก็บอกไปแล้วไงไก่ทอดของทอดทุกอย่างที่เป็นของทอดยกเว้นผักทอดโอเคปะ
อ๋อ โอเคพี่เนมกินได้ทุกอย่างนะคะแต่ว่าที่พี่เนมขายไม่ได้เลยก็คือกาแฟ
ในทุกๆวัน
คิดว่ารู้ใจกันแค่ไหนเต็ม 100% ให้เท่าไหร่
ก็เกือบร้อยอยู่นะแม่
ก็เกือบนะประมาณสัก 99.99%
เออประมาณนั้นเลยเพราะว่าบางทีก็อาจจะเป็นแบบ
ประมาณนั้น พื้นที่ให้กันอะไรเงี้ยใช่
ใช่อย่างเช่นเรื่องส่วนตัวจริงๆอะไร
ใช่จริงๆ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะคำถามหมดแต่เพียงเท่านี้เป็นไงกันบ้างคะก็ถ้าทุกคนอยากให้เราเล่น Q&A แบบนี้อีกนะคะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์นะคะถามคำถามมาเยอะๆก็ได้อยากถามอะไรมาเลย
ได้แล้วเดี๋ยวพวกเราเอามา list รวมกันไว้
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะที่ดูกันจนถึงตอนนี้นะคะ
ยังตลกกันเลย
แล้วก็ หนูจะขึ้นคำเตือนไว้ต้นคลิปนะคะว่าให้ลดเสียงก่อนนะคะ
อุบาท เอาเป็นว่า
โอเคค่ะ เอาเป็นว่า
ไปเหอะก่อนที่พี่จะอายมากกว่านี้
จบคลิ ปไปเพียงเท่านี้นะคะพี่เนมจะหนีไปกินทุเรียนแล้วสำหรับวันนี้นะคะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย
จุ๊บๆ